ว่า
มีคนขอให้พากย์เสียงลาพันเซลอ่ะ
โอเคได้เลย
เฮ้ยแกทำได้เหรอ
ทำได้สี่
แล้วฉันจะทำได้หรือเปล่า
คือเป็น แม่มดใจร้าย
ถ้าฉันเป็นแม่
ฉันเป็นดาพันเซลนางเอก
แต่คือท่ามึงไม่ได้เลยนะนางเอกเอาจริง
ต้องได้สิ
เอาลองดูลองดู
ไปกันเลย <laughs> คุณแม่คะ เออคุณแม่หนูตอนนี้หนูก็โตแล้วหนูขอมีผัวจะหน่อยได้ไหมคะ
ลาพันเซล เธอต้องพักบ้างนะ ฉันเห็นเธอขอฉันมีผัวมาหลายวันติดกันแล้วเนี่ย เธอเป็นอะไร
อืม
เธอจะอะไรขนาดนั้น และดูสภาพ <laughs> สภาพอย่างนี้มีผัวไม่ได้ลูก คนมีผัวได้ต้องสภาพแบบแม่อย่างนี้จ้ะ
เออเออคุณแม่คะ
นี่ดู
คุณแม่จะหลงตัวเองเกินไปหรือเปล่าคะ
อ่ะ อีนี่แรงนะ สภาพอย่างฉันหาผัวมาได้เยอะแล้วนะบอกก่อน เออเธอนี่ไม่รู้อะไร
โอ้โอ้โอ้คุณแม่คะ
อืม
คุณแม่ต้องนั่งลงแล้วทำจิตใจให้สงบแล้วหวีผมให้หนูนะคะ อันนี้ค่ะ นั่งลงนะคะ และนี่ค่ะหวี
อืม
ฉันอยากจะมีผัวแล้วฉันอยากจะมีผัว คุณแม่ต้องให้ฉันมีผัวเธอได้ไหมฉันขอมีผัว
เอ๊ะ อืม ลาพันเซล
เออนั่นนั่นนั่นคุณแม่คะ หนูอยากมีมีผัวมาเพราะหนูอยากรู้ว่าการมีผัวมันเป็นยังไง เพราะตอนนี้หนูก็โตแล้วจ้าดา
no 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 พัก พักเลยนะ
อืม
เรื่องนี้หนูต้องพักนะลูกนะ
ทำไมล่ะคะคุณแม่ หนูรู้ว่าคุณแม่ทำใจยากนะคะ จากการที่หนูจะมีผัว แต่คุณแม่ต้องให้หนูมีได้นะคะ เพราะหนูโตแล้วนะ ไม่ใช่หนังหน้าแก่แบบคุณแม่ เข้าใจไหมหนูอยากมีผัว ได้ไหม ได้ไหม ได้ใช่ไหม โอเค ได้ ได้ ได้แหละ
เออเธอนี่พูดไม่เข้าใจเลย การมีผัวมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอ๋อแล้วช่วงเนี้ยเอาสมองมาคิดแต่เรื่องมีผัวมีผัวคิดเรื่องอย่างอื่นดีกว่านะจ๊ะคนสวย
เออคุณแม่คะ คุณแม่จะพูดอย่างนี้ไม่ได้